สวัสดีครับครูเก๋ครับกับช่อง เจ เจ เค เค Channel นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จากที่เห็นกับหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็ จะเป็นใน ส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ พอดีซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่มานะครับ ใช้ได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ Huawei nova สาม i นะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบแล้ว หรือว่า หลายๆท่านอาจจะมีอยู่ในมือแล้วตอนนี้ นะครับ ซึ่ง ทำไมถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้ด้วยหลายองค์ประกอบนะครับ อาจจะเป็นทั้ง เรื่องของรูปร่างหน้าตา สเปคที่ให้มานะครับ และราคาที่ พอจับต้อง เขาเรียกว่าพอจับต้องได้ไหมก็จริงๆก็ ค่อนข้างสูง แต่ว่าจะเป็นราคาที่พอดี โดยที่ มันไม่แพงเกินไป นะครับ ทีนี้เรามาดู body นะครับ body ที่เห็นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าท่านดูในรีวิวของ คนที่เขารีวิวไว้เนี่ย ก็จะเห็นว่าค่อนข้างสวยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ body เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นกระจกนะครับ จะมี สีดำนะครับกับสี Iris Purple นะครับของเป็นของตัว Nova สาม i นะครับ หน้าจอเนี่ยค่อนข้างคมชัดนะครับ จากที่ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันมันคมชัดแล้วก็สวยมากนะครับ เมนูการใช้งานเนี่ยก็ โดยรวมก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยงงนะครับ ถือว่าเวลาจะหา การตั้งค่าต่างๆที่เป็นการตั้งค่าเสียงการแสดงผล นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อที่เก็บข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปหาดูได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่งง ทีนี้ในเรื่องของพื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยที่เขาให้มานะครับ ก็จะเห็นว่าของรุ่นนี้ถ้าใครได้ดูสเปคเบื้องต้นเนี่ยก็จะเห็นว่า ให้มาค่อนข้างเยอะมากนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ซึ่งเป็น พื้นที่ที่ค่อนข้าง ถูกใจมากนะครับ เพราะมันเยอะนะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะมากนะครับ รูปภาพวิดีโอหรือว่าไฟล์งานต่างๆ สามารถเก็บไว้ในนี้ เก็บไว้จนลืมครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันเยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ทีนี้ส่วนในเรื่องของลักษณะหน้าตานะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ ไอคอนที่ท่านเห็นตอนนี้บางส่วนเนี่ย คือจะเห็นว่า มันจะมีกลมๆบ้าง มีแบบสี่เหลี่ยมบ้าง ตัวนี้ผมโหลดมาเพิ่มนะครับ ถ้าหน้าจอหลักตรงนี้ที่เห็นเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะของ ธีม หรือว่าไอคอนที่เราโหลดมาเพิ่มจาก มันจะเป็นส่วนของธีมที่เป็นของหัวเว่ยเขาทำไว้เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง ธีมที่ใช้ฟรีนะครับ โหลดได้ฟรีและ แบบเสียเงินนะครับ ผมดูแล้วแบบเสียเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับ ไอคอนก็จะครบนะครับ แล้วก็ลักษณะเมนูต่างๆที่เขาให้มาก็จะเป็น สวยงามมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวฟรีเนี่ยที่ผมดูแล้วที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ให้ฟรีเรื่องของไอคอนบางส่วนนะครับ ส่วนด้านใน ก็จะยังคงเป็นลักษณะเมนูแล้วก็หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าเป็นตัวเสียเงินเขาค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงมีมีการตกแต่งให้สวยงามขึ้น นะครับนี่ก็ส่วนของไอคอนธีมนะครับ แล้วก็ wallpaper ก็จะมีทั้ง แบบเสียเงินและแบบฟรีนะครับ ให้เข้าไปโหลดได้นะครับ สวยงามแล้วก็ค่อนข้างคมชัด ทีนี้ฟังก์ชันของการใช้งานที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการปิด การปิด จอบากนะครับ หรือว่า notch นะครับ ซึ่งถ้าคนไหนที่ซื้อมาแล้วไม่ชอบไอ้ตัวที่เป็นตัวตัวติ่งเนี่ยตัวบากเนี่ย สามารถที่จะ ตั้งให้ ปิดมันได้ ปิดยังไงปิดคือให้สี ให้สีดำไปครอบอยู่บริเวณตรงนั้นทำให้เราไม่เห็นว่ามันมีตัว notch หรือว่าตัวบากจอบากเลย นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปที่การแสดงผลนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะไปเลือกที่คำว่า ขอบดำตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีให้ตั้งสองลักษณะ คือค่าเริ่มต้นก็คือจะเป็น เห็น notch ก็คือเห็นตัวที่เป็นตัวขอบดำนะครับกับซ่อนขอบดำคือ ตอนนี้ที่ผมตั้งคือมันจะเป็นตัวซ่อนขอบดำนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่เป็นตัวแจ้งเตือน นะครับ สัญญาณแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ย ก็จะไปซ่อนอยู่ในบริเวณที่เป็นสีดำนะครับ อันนี้คือเราซ่อนขอบดำ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเริ่มต้นเนี่ย ผมจะกดแล้วนะครับ นี่ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นจอบากลงมาแบบนี้ นะครับ ก็คือจะทำให้จอดูยาวขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีรอยบากลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดได้นะครับ คือแล้วแต่บางอารมณ์บางจะแบบว่าเราชอบแบบไหนเราก็สามารถเข้ามาเพื่อตั้งมันได้ ตอนนี้ผมจะตั้งแบบเปิดไว้ละกันเพื่อจะได้เห็นว่าหน้าจอของ หัวเว่ยจริงๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ HUAWEI nova 3i อ่าโอเคครับ นี่คือส่วนของ อจอที่สามารถปิด บริเวณจอบากได้ ทีนี้อีกหนึ่งคือเรื่องของ การปรับปรับค่าเขาเรียกว่าปรับค่าเวลากลางคืนในการใช้งานนะครับ หรือว่าเวลาเราอ่านหนังสือนะครับ สามารถที่จะ ปรับโหมดสบายตานะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณตรงนี้ จะมีคำว่าโหมดสบายตานะครับ เมื่อเรากดที่โหมดสบายตา สีของจอเนี่ยจะปรับออกไปโทนสีเหลืองนะครับ แบบนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าให้เราสามารถ ดูได้แบบสบายตา เวลาเข้าไปตั้งค่าก็กดค้างที่บริเวณ ไอคอนของมันนะครับ ก็จะเข้ามาตั้งค่า ความเขาเรียกว่าความเหลืองนะครับ มากน้อยแล้วแต่เราต้องการ แต่ผมจะตั้งไว้มากสุด เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ย ถ้าเราตั้งไว้ก็ค่อนข้างจะดีกว่าดี ดีกับสายตาของเรานะครับ จะทำให้สายตาเราไม่ล้ามากเกินไปนะครับ เพราะว่าแสงสีฟ้ามีน้อย อ่านี่คือส่วนของการตั้งปรับแสงเหลืองนะครับ เพื่อใช้งานให้สบายตา แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่ชอบก็คือโหมดสำหรับการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ อย่างที่ผมทำตอนนี้คือใช้โหมดบันทึกหน้าจออยู่ ซึ่งเป็น โหมดที่ หัวเว่ยเนี่ยให้มาในในสมาร์ทโฟน ของรุ่น Nova สาม ไอ เลย นะครับ ซึ่ง สะดวกมาก เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อหรือว่าไปหา โหลดเพิ่มใน Play Store นะครับ เพราะว่าใน Play Store เนี่ยก็จะมีทั้งลักษณะของการใช้งานฟรีกับการที่จะต้องซื้อแอปเพิ่ม นะครับ เพื่อโหลดมาแล้วก็บันทึกหน้าจอ แต่ตัวนี้หัวเว่ยให้มานะครับ ผมชอบมาก นะครับ ไม่ต้องไปหาโหลดเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการแคปหน้าจอ นะครับ เดี๋ยวผมปรับ จากสีเหลืองให้กลับเป็นสีเหมือนเดิมก่อน อันนี้คือสีเหมือนเดิมนะครับ อของการแคปหน้าจอนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเราไม่ ไม่ถนัดเรื่องการการแคปหน้าจอด้วยการกดปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียง หัวเว่ยก็ให้ปุ่มลัดมาให้วิธีลัดมาอีกวิธีหนึ่งคือการใช้สามนิ้วนะครับ เราชูขึ้นสามนิ้วเหมือนเวลาเราทำความเคารพแบบลูกเสือนะครับ สามนิ้วขึ้นมาปั๊บแล้วเราใช้สามนิ้วนะปาดลงไปที่หน้าจอครับ ปาดปุ๊บเห็นไหมครับ นี่ครับเรียบร้อยเราจะมีสามจุดขึ้นเวลาผมปาดนะครับ แล้วมันก็จะแคปหน้าจอให้เราเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนี่คืออีกส่วนหนึ่งที่ชอบนะครับเพราะว่า ทำให้เราใช้ได้แบบรวดเร็ว นะครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงต่อไปคือเรื่องของ กล้องนะครับกล้องที่ให้มานะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเด่นเรื่องกล้องเพราะว่า ในราคาที่ไม่สูงมากแต่ให้กล้องมาแบบคุ้มค่ามากคือ ด้านหน้า สองกล้องด้านหลังก็สองกล้องนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่ากล้อง ด้านหน้าให้มาสองกล้องตัวแรกให้มาที่ยี่สิบสี่ล้านนะครับกับบวกกับสองล้านส่วนกล้องหลัง ให้มาที่สิบหกล้านกับสองล้านนะครับ นี่คือที่ ที่กล้องเขาให้มานะครับ ส่วนวิดีโอนะครับโหมดวิดีโอเนี่ย ให้มาที่ ขนาด Full เอช ดี นะครับค่อนข้างคมชัดสูงนะครับถือว่าทำได้ดีก็ชอบนะครับกับส่วนนี้ ปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ความคุ้มค่าถามว่าคุ้มค่าไหมกับ Huawei nova 3i ผมว่าคุ้มค่านะครับกับความสวยงามนะครับ กับสเปคที่ให้มานะครับ หลังจากได้ใช้ไปหนึ่งเดือนค่อนข้างที่จะต้องเรียกว่าถูกใจนะครับ เพราะว่าอืมมันบอกไม่ถูกนะครับ ก็ต้องลองซื้อมาใช้ดูถึงจะรู้ว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับ แต่ผมว่าคุ้มค่านะครับ กับราคาที่ไม่ไม่แรงมากนะครับ ให้สเปคมาจัดเต็มแล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้ในเรื่องของอ่าประโยชน์การใช้งานเนี่ย คือเขาให้มาโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาโหลดเพิ่มนะครับ เขาให้มาพร้อมเบ็ดเสร็จในนั้นนะครับ ทีนี้ในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีเคสที่ที่แถมมานะครับแรกๆจะหาซื้อเคสยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ผมจะใช้วิธีการวิธีการยังไงก็หาซื้อใน Lazada ครับ Lazada มีให้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โปรโมท Lazada นะครับ แต่ว่าก็สั่งที่ Lazada หลายชิ้นแล้วค่อนข้างที่จะมันก็โอเคนะครับ ถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าเวลาการส่งเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ แป๊บเดียว คือที่ผมสั่งเนี่ยเขาจะสั่งตรงมาจากเมืองจีนเพราะว่าช่วงแรกจะไม่มีของเราก็ส่งตรงจากเมืองจีนเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์อาทิตย์เดียวหรือว่าอาทิตย์กว่าๆนะครับ ของก็มาแล้วนะครับส่งถึงบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ รอรับอยู่ที่บ้านได้เลยครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าอยากได้เคสสวยๆนะครับ เข้าไปเลือกดูแล้วก็สั่งกันได้เลยนะครับ ไว้วางใจได้เพราะว่าเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้จดสคริปต์จริงๆนะครับ ก็พูดไปตามที่เราใช้งานจริงๆเลยนะครับ ก็โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง เจ เจ เค เค Channel ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสาระประโยชน์มากมายก็จะนำมาแชร์แล้วก็แนะนำให้กันอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ